ยังไงบ้างคะ
อ่าเป็นไงเป็นน้องหมาน้องแมว
อ่ะ
เดี๋ยว
มีทีมน้องหมากับน้องแมวเป็นไงบ้าง
ลูกขยับมาครึ่งก้าวลูก
ครึ่งก้าว
ใช่
โอเคครับ seven eight nine Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS เย้
เป็นไงครับวันนี้ มาหมาแมวน้องหมาน้องแมวรู้สึกไงบ้างดีไหมเอ่ย
เป็นไงเหมียวเปอร์
เปอร์ครับ
ครับก็ดีใจครับที่ได้มา
เปอร์เลยเหรอ
อะไรนะครับ
อันนี้คือมาเพื่อเปอร์เลยเหรอ
ไม่ใช่ครับคือจริงๆเนี่ยผมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็น่าจะชอบชอบหมาชอบน้องหมาแน่ๆแล้วชอบสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็ Kaniva เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือเป็นอาหารหมาอาหารแมวนะครับที่ต้องมีไว้นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงหมาแมว ซึ่งพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็มีบางคนที่เลี้ยงเหมือนกัน ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้มาร่วมงาน Kaniva
แต่ละคนก็ต้องได้ได้รับเป็น character เป็นน้องหมาพันธุ์ต่าง
ใช่ครับ
เป็นไงเล่าในการถ่ายทำ character ใช่ไหมครับก็แต่ละคนให้ตอนถ่ายทำใช่ไหมครับก็ไหนใครมีอยากเล่าอะไรไหม
ผมผมผมคือตอนถ่ายทำครับผมได้ถ่ายกับน้องคอกี้ คือเขาอายุเขาเป็นเฮียแต่ว่าเขาอายุพอกับหมาผมแล้วก็ถ่ายพอกันเลยใช่แล้วแบบตอนถ่ายคือจับนิ่งกว่านั้นเขาก็แบบว่าที่ผมจะเป็นเหมือนไม่รู้พูดได้หรือเปล่าเพราะว่ามันไม่เห็นสีแต่ว่าไม่เห็นคือเป็นซีนเนี่ยผมวิดพื้นใช่ไหมแล้วหมาก็อยู่ข้างหลังแต่ผมต้องวิดแบบพยายามยกเพิ่ม
บอกนะว่าไม่ใช่หมาวิดพื้นอะ
ไม่วิดแล้วคุณอยู่บนหลัง
ไม่ใช่
ผมวิดแล้วหมาก็อยู่บนใช่ไหมแล้วก็วิดไปเรื่อยๆแล้วแบบน้องหมาเขานิ่งมากแบบเล่นกับเขาแบบสนุกมากเลยแบบได้เล่นกับแล้วก็หมาคือน้องหมาเขาน่ารัก
อ้าวแล้วเขาชินกับเราเพราะว่าเขาไม่ได้เป็น
เขาเขาเป็นแบบโทนเขาก็เลยบอกว่าเข้ากับทุกคนได้
หมายถึงว่าเขาเชื่องใช่ไหม
ไม่เจ้าของบอกเขาเป็นตัว
เขาเคยให้เขามีตัวนะ
เขาเป็นตัว
ไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยพูดเขาไม่เห่าเลยนะผมไม่ได้เสียงเขาแค่ใช่แล้วเขาก็น่ารักมาก
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตัวแทน
ครับผม
แบบโฆษณา
เป็นไงบ้าง
ฝั่งนี้เขาเป็นน้องหมา ใครจะเป็นตัวแทนฝั่งน้องแมวคะ
อ๋อน้องแมวอ่ะโอเคครับ
เอ๊ะ
โคตรแมวเลยวันเนี้ย
แมวมาก
ครับก็เรื่องเรื่องวันถ่ายซีรีส์ใช่ไหมครับก็เอาจริงวันนั้นเป็นแบบครั้งแรกๆเลยในชีวิตที่ได้เล่นกับแมวเพราะจริงๆแล้วแบบปกติไม่ไม่เคยเล่นกับแมวเลย
เลี้ยงหมา
เพราะว่าที่บ้านที่บ้านเลี้ยงหมาครับหมาของแมวแต่ว่าวันนั้นได้เล่นกับแมวขาวแล้วแมวน่ารักมากมันแบบมันตัวเล็กๆแล้วมันแบบมันนิ่งมากอะเป็นความรู้สึกใหม่ที่แบบได้ได้ไปเล่นกับแมวในโฆษณาครั้งแรกที่เจ๋งมาก
น้องเหมือนน้องเหมือนเอเอเลย
ว่าว่าก็เหมือนเห็นนะนิ่งๆแต่แต่บางครั้งมันก็จะมันก็จะแบบชอบขยับไปมาชอบเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความสุข
น่ารักทุกคน ค่ะพูดถึงกิจกรรมวันนี้แบบว่าแฟนคลับมาเยอะแบบลานค้าแตกเลยนะคะ
เอ่อก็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 ดีใจนะครับเพราะที่นี่เป็นสถานที่ที่แบบว่าเราเดบิวต์ด้วยแล้วก็หลายๆงานเราก็มาที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าเรามากมายที่ทางพารากอนเนี่ยเราเห็นแบบภาพเดิมๆตลอดก็คือแบบคนเยอะเต็มไปหมดแฟนคลับมารอเต็มไปหมดเลยแล้วงานนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่แบบว่าเออเจอคนเยอะ จอมีอันมารอ ฟิลครับผม
สามปีผ่านไปเป็นไงบ้างคะสามปีผ่านไป
ประมาณปีกว่าๆ
เฮ้ย
เพิ่ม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 
ปีกว่าๆเป็นไงบ้างอะเพื่อนไหนไหนต้องพูดนะ
ปีกว่าไหนลองเป็นไง
จริงๆก็มีโอกาสที่นี่มามาเห็นบรรยากาศแบบเนี้ยเยอะอยู่นะ
บ่อยมาก
ก็ยังยังรู้สึกชอบแล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้
สดใหม่
สดใหม่
เราเริ่มสดใหม่ทุกวัน
มาในตลาด
มาทุกรอบรถสนุกรอบดีใจทุกรอบที่จะมารอ
มีกว่ากับการแบบเรียกนะเพิ่มพัฒนา level skill แต่ละคนขึ้นมากแค่ไหนครับ
ก็ผมเรียกว่าเป็นการไปลงไปลงทำงานมากขึ้นแล้วกันนะผมก็แต่ละกระบวนการในการเป็นศิลปิน ทำมากกว่าแต่ก่อน แล้วก็ใส่ใจกับมันมากกว่าแต่ก่อน เพราะว่าอยากจะเป็นศิลปินที่ดีขึ้นมากกว่าแต่ก่อนด้วย
มันมีการปรับเปลี่ยนเยอะมากขนาดไหนคะพอเข้าสู่ที่สอง
พอมาอัลบั้มที่สองใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าเอ่อพวกเรารู้รู้รายละเอียดในชิ้นงานตัวเองมากขึ้น รู้ว่า เป็นอันนี้เพราะอะไรเป็นอันนั้นเพราะอะไรครับผมก็จะพอรู้รายละเอียดมากขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าตัวตนของเราเราก็สามารถจะสื่อสารสิ่งที่เราอยากจะบอกมาได้ชัดเจนมากขึ้นครับ
ทุกอย่างมันดูโตขึ้นมากไหมคะจากอัลบั้มเก่า
เอ่อถ้าเกิดจากใน เอ็ม วี ที่ปล่อยมา ผมรู้สึกว่าใน เอ็ม วี เราถูก grooming ออกมาให้ค่อนข้างดูโตแล้วก็มี attitude มากขึ้นครับผมแต่ว่าในในในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกเราก็ยังเป็นแบบเนี่ยก็ตามที่สัมภาษณ์ก็ยังแบบเล่นมุกปล่อยมาก็ยังเป็นแบบเป็นพวกเราที่สนุกสนเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าพอมาอยู่กับการทำงานในเพลงเราก็ปรับเปลี่ยนไปตามอ่าสิ่งที่เราอยากจะสื่อ
ไม่แต่ว่าอยู่ด้วยกันมาหนึ่งปีเออแบบอยู่กันมาหนึ่งปีดูรักกันมากนะคะพอเวลาแข่งขันก็เอาตายกัน ก็คือไม่มีใครยอมใครเลยเหรอ
ใช่
ใครยอมใครเลยครับ
การแข่งขันคือพวกเราไม่ยอมใครง่ายๆครับ
ไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อนะครับไปดูที่
BUSSING Thailand นะ
แต่ว่า BUSSING Japan นี่จะมีอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้เลย เฮ้ยเดี๋ยวรอดู
อัปเดตให้ฟังหน่อยสิไปไหนนะคะ
ไป ไปไหนนะ
จริงๆไปไปไปหลายที่ในญี่ปุ่นมากๆครับผมก็ไปครั้งนี้ก็แบบอยากจะไปเก็บแบบให้ได้ครบที่สุดครับผมก็จริงแน่ๆก็ผมคิดว่าทุกคนก็คงเดาได้ก็มีโตเกียวแน่ๆครับผมบอกแค่นี้แล้วกัน แต่ว่าเราไปกันหลายที่ครับ
ขึ้นรถลงเรือ
หนึ่งสิงหาเท่านั้นครับทุกคนจะได้ดูนะครับ
อยากรู้ความแตกต่างของรอบซีซั่นแรกมันเป็นที่ไทย
ไปยังไงบ้าง
ชัดๆเลยนะ ว่าอากาศอากาศอากาศกับทุกคนอาจจะแซวเรื่องการแต่งตัว
เออ
ใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวคุณคุณต้องอย่าลืมนะว่ายังไม่ปล่อยนะเออบอกไว้ก่อนแล้วเผื่อคน
เนี่ยเปิดเปิดมาอย่างเงี้ยพี่รอแล้วนะเป็นยังไง spoil นิดหนึ่ง spoil นิดหนึ่งการแต่งตัวเป็นยังไง
เขาชอบแซวไงครับว่าตอน BUSSING Japan เอ้ยไม่ใช่ตอน BUSSING Thailand เขาชอบแซวไอ้ฉากที่เรายืนกันอยู่หน้าบ้านนี่
อ่า
นั่นแหละแหลมเสือดาวแหลม เทพเลยตรงนั้น
ผมเองครับเสือดาวครับผมเสือดาว
เดี๋ยววันสุดท้ายแล้วน้องเอาเสื้อผ้ามาปนๆกันนะลูกอย่างเงี้ย
เจแปนแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม
แล้วก็ปนกันเดิม ปนกันแบบอากาศหนาว
ใกล้จะ on on
วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด on ที่ไหน
on ที่ ไอ้บัสที่เขาเรียนชายครับก็เดี๋ยวรอติดตามพวกเราน่าจะแจ้งรายละเอียด
เดี๋ยวแจ้งเพิ่มเติม
ขออัปขออัปเดตนิดนึง
เป็นไงบ้าง
เป็นไงคะพี่เนท
อ๋อ
หายดีเรียบร้อยสามารถวิ่งได้
คือผมว่าจบจากสัมภาษณ์นี้ผมจะไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนลุมซะหน่อยครับผมเพราะว่ารู้สึกเอ่อร่างกายต้องการการขยับตัวสุดๆไปเลย เอาจริงยังอาจจะยังไม่ recover ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าผมกลับมาทำงานแบบได้แล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคน I'm fine ครับ
ออกมาแล้วครับก็ก็ดีดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับก็มีแบบไอบ้างนิดหน่อยแต่ว่าจริงๆก็โอเคกลับมาทำงานได้แล้ว
เหมือนเหมือนได้เหมือนได้แบบชาร์จพลังนะคะได้
โอ้ถ้ากลับมาก็ก็เหมือนรู้สึกเหมือน ไรอยู่
คุณกลับมากลับมาเจอหน้าวันแรกหน้าใสเลยนะ
กลับมาวันแรกหน้าใสเลย เจอแดดเลยไม่ออกจากบ้าน
ไม่เจอนานอะไรอย่างเงี้ยหน้าใสจริง
หน้าใส
แบบนี้มันต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นไหมคะ
เออ
มันควรจะ
ควรจะเป็น
ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นอยู่แล้วครับผมก็พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆแบบหลายๆคนก็ เราควรที่จะคำนึงแล้วก็ concern เรื่องนี้กันมากขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ผมทุกคนด้วยพี่ๆทุกคนพักผ่อนด้วยนะครับ
คุณบอล คุณเป็นยังไงบ้าง
สองขีดก็แปลกอยู่
ก็ไม่มีอะไรบ้างคออยู่บ้างก็ คิดว่าน่าจะหาย
คิดว่าน่าจะหาย คิดว่าน่าจะหาย
ไม่หายแล้วสิ
แปลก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 
อย่างแบบนี้ทุกคนทำงานทำงานหนักกันช่วยกันดูแลสุขภาพกันยังไงบ้างไหมคะมีแบบคอยแบบดูแลกันคอยสังเกตอะไรอย่างเงี้ย
ให้กำลังใจ
นะเอาจริงหมายถึงว่าเราก็ช่วยดูกันเหมือนพี่เน่งอย่างเงี้ยเหมือนพี่เน่ง
ใครเป็นแค่จำบัส
เออ
ไม่รู้
เออเก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้เราช่วยกันดูแลเว้ยหมายถึงว่าเราช่วยกันมองไงว่าไหวแบบ
ช่วยกันดูแล
ไม่คิด ผมยังไม่ได้บอก
ผมเองผมเป็น
เรียบ
คุณคุณคุณเองก่อนแล้วเนี่ยคุณอยากจะให้พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ผมอยากเป็น
อ่าอยากเป็นแต่ถ้าเราเป็นเราต้อง
ยิ่งป่วยกว่าเดิม
ล่าสุดอะผมจำได้ว่าว่าพี่เนกไปผ่าผ่าไส้ติ่งใช่ไหม
ใช่
แล้วพูดกับเพื่อนว่า
คุณช่วยช่วยพูดเลยว่าแบบเนี้ย
ผมผมไม่ใช่ผมไม่ได้คุยกับเพื่อนว่าเออเราไปผ่ากันดีไหม หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าคือผมที่ผมเคยศึกษามานะไม่รู้ว่าจริงหรือ เปล่าถ้าจริงถ้าไม่จริงก็บอกได้นะคือ
มันไม่มีประโยชน์
คือมันไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรจริงๆเราเราไปผ่าออกไว้ก็ดีกว่าที่จะมีไว้อะไรอย่างเงี้ยก่อนกันก่อน
ไม่ผ่านทีเดียวกัน
เราจะเดินไปผ่าน
ก็เลยไปพร้อมกันเลยสิบสองผมก็เลยแอบคิดๆว่าเออไปไปผ่ากันพวกเราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงกับอักเสบ
ก็เหมือนล่าสุดนี้อันนี้จริงๆคือพี่เน็กอะซ้อมเต้นอยู่แล้วผมก็เห็นว่าพี่เน็กอะแปลกๆแล้วแบบอยู่ๆก็แบบหมายถึงว่า body language แปลกๆอะผมก็เลยแบบสังเกตแบบเขาอยู่ไม่นิ่งอะไรเงี้ยเขาเริ่มแบบมองล่างอะไรเงี้ยแล้วผมก็เลยสะกิดเขาถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ผมก็บอกคุณว่าผม
เขาบอกว่าปวดท้องแหมผมเล่นมุกเขาบอกปวดท้องอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่า
คุณก็บอกให้ผมไปพักอะไรอะ
นั่งหน่อยได้ไหม คอยดูแลคอยสังเกต เพิ่งมาเกิดมาครับใช่ ที่อ่าสิบเก้าขวบ สิบเก้าขวบเริ่มโตเริ่มรู้สึกแบบว่าโตแล้ว
โตแล้ว
ไม่ไม่เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนตอนที่ยังเป็นแบบน้องพีอะไรเงี้ยคนที่ใส่ชุดนักเรียนเขาจะเดินมาเรียกผมว่าน้องพีแต่ทุกวันนี้เขาเดินคนที่ใส่ชุดนักเรียนเดินมาเรียกผมว่าพี่แล้ว
ไม่เดินมา
ก็เลยรู้สึกว่าเริ่มเริ่มแก่แล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
คือตอนนี้เรียกเรียกพี่พีมได้แล้วเหรอ
พี่พีมได้แล้วครับในในในถ้าน้องใส่ชุดนักเรียนน้องก็เรียกได้ครับน้อง
แล้วกับพี่พัฒน์ทั้งหลายอ่ะ
ก็เป็นน้องครับผมไม่ได้เป็นอะไรครับพี่ล่ะ
ดูดูฝาก Kaniva หน่อย
เออ
พี่รันไหม
ไม่ได้พูดเลยดิวันนี้ผมยังไม่
ฝาก Kaniva ครับตอนนี้ไงฮะ
เออพี่รันฝาก Kaniva หน่อย
ฝากฝากเลยครับ
ค่ะ
ครับผมก็ทุกคนครับเอ่ออีเวนต์นี้ถึงสามทุ่มนะครับ สามารถมาแวะได้นะครับ แล้วก็ฝาก box set ของพวกเราด้วยนะครับ มันมีเสียงอันสุดน่ารักของพวกเราทั้ง สิบสอง คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรทุกคนต้องรอติดตามเพราะว่ามันมี limited จำกัด มีจำนวนจำกัด มีจำนวนจำกัด ครับผม
ฝาก Kaniva
ครับผม
ฝาก Kaniva ด้วยนะครับ
ฝาก Kaniva ด้วยนะครับ
ว่าครับ
มีหมาด้วยนะครับหมาก็
ไม่อาหาร
หมาก็ทาน
แมวนะ
อาหารหมา Kaniva คนว่าใช่หมาก็ชอบ
แล้วก็อาหารแมว Kaniva ถูกใจคนรู้ใจแมว
พี่ก็ลงเสียงโฆษณาเสียงโฆษณาเลย
การการการที่เราได้มีคนเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
คือภาคเลย
สุขก็สุขด้วยกัน เศร้าก็เศร้าด้วยกัน
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
โอเคโอเค ใส่ insert รวมแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับ